ไปขอฤกษ์มา
ที่เคฤกษ์เนี่ยดีที่สุดละ ก็เลยตัดสินใจจดกันปีนี้ค่ะรวมๆเลย
หลังจากนี้ก็ฮันนีมูนรัวๆอีก
รวมแล้วใช่ไหม
เพราะว่าอีกไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ต้อง plan แล้วอะไรเงี้ยฝากไข่อะไรเตรียมตัวเก็บไว้เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็
ใช่ถึงเวลาก็ ปึ๊บ ปึ๊บ
สมรสเป็นยังไงบ้างครับของเราอบอุ่นมากเลย
ครับ อบอุ่นมากใช่ก็เราก็นั่นแหละครับ
โอ้ ใช่
ก็เป็นไปตามฤกษ์ที่ดีของเราที่เราไปหามา แล้วก็วันนั้นก็ได้ชวนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พวก ญาติๆที่มาได้ก็จัดที่บ้านง่าย ๆ ครับ เออ
ง่ายๆเลยอะค่ะจริงๆก็จะจดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่า ด้วยงานแต่ง 3 ที่อะไรเยอะแยะไปหมด <laughs> เราก็เลยแบบว่าโอเคไม่เป็นไรงั้นก็ปล่อยไว้ก่อนแล้วก็
เออไม่ทันไม่ทัน ใช่ ใช่
บังเอิญว่าได้ไปเจอกับ อาจารย์เนาะ
ไปขอฤกษ์มา
ที่ดูฤกษ์ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าโอเคฤกษ์เนี้ยดีที่สุดแล้ว
ครับ
ก็เลยตัดสินใจจดกันปีนี้ค่ะ
หลายคนก็แซวงานแต่งจบกี่โมงจบหรือยัง
จบแล้ว
อันนี้
จบแล้วจ้า
ปีนี้จบแล้วเนาะ
จบแล้วจ้าจบแล้วจ้า
จบแล้วจบแล้วจริงๆ
ล่าสุดไปที่มาก็คือเป็นการฉลองนะคะ ฮันนีมูน ฉลองการจดทะเบียนอย่างเงี้ย
อ๋อก็ยังเป็น
<laughs> เป็น
ก็ถือว่าใช่เนาะ
ถือว่าฉลองแล้วก็ anniversary ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า นั่นแหละครับ
แล้วก็มีฮันนีมูนไป
ฮันนีมูนก็
เนี่ยแหละรวมๆเลย
หลังจากนี้ก็ฮันนีมูนรัวๆอีกเดี๋ยวมีอีกเรื่อยๆอ่ะ
อ๋ออันนี้คือรวมแล้วใช่ไหม เอามีอีกเหรอ
<laughs> ยังไม่หมด
อย่าเรียกว่าฮันนีมูนเลย
เออ
เรียกว่าเที่ยวแล้วค่ะตอนนี้
นั่นแหละครับ ใช่
เที่ยว
ก็คือตอนนี้ก็คือแบบว่าแต่ละคนก็คือแบบว่า เที่ยวเต็มที่เลยใช่ไหมครับ
เต็มที่ก็อย่างที่เราได้ plan กันไว้คือ ตอนนี้เราก็ งานก็ยังรับอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็พยายามเก็บการท่องเที่ยว เพราะว่าอีกไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ต้อง plan แล้วอะไรเงี้ยใช่ก็เลยต้องรีบเก็บก่อน ก่อนที่จะแบบไปไม่ไหวอะไรอย่างงี้นะฮะ
แล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับพอจดทะเบียนสมรสแล้วคุณคิมเบอร์รี่เราต้องมีการเปลี่ยนนามสกุล
<laughs> ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ
ไม่เปลี่ยนหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนนะคะเพราะว่าจริงๆคือถามคนที่ดูชื่อแล้วเขาก็บอกว่าเปลี่ยนได้แบบว่า
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่ได้มีผลกระทบอะไรคือชื่อพี่หมากก็ดีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราคือด้วยความที่เราถือสองสัญชาติใช่ไหมเราเยอรมันด้วยอ่ะแล้วเราก็เลยมันเรื่องเอกสารมันยุ่งยากมากที่จะไปเปลี่ยนพาสปอร์ตไทยพาสปอร์ตเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
อ่า อันนี้แหละดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
<laughs> เอาอันเนี้ยแหละดีแล้วค่ะ
แต่เขานำหน้าอะไรเปลี่ยนปะ
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ
เหมือนเดิม
เป็นมิส
เออ แต่เราโอเคใช่ไหมครับคุณหมากเพราะว่ามัน
ครับ โอเค
เขาทำเอกสารมันยากเนาะ
โอเคมากครับเราผมว่ามันก็ เรื่องแค่จดทะเบียนมันเป็นแค่เรื่องเอกสารอะนะความรู้สึกเราเป็นเขาเราดีอยู่แล้วแหละ
ใช
เออ่
แล้วพอเราไปดูลงเรื่องเขาทักยังไงบ้างครับว่าจะมีให้ เริ่มผลิตน้องเมื่อไหร่ยังไง
นั่นแหละเราก็ถามมาหมดแล้ว
คือ
วางแผนไว้
ลุ้นเลยใช่ปะ
วางแผนเรียบร้อยใช
เขาบ่อกว่ายังไงให้เลิก คราวนี้ให้เที่ยวเต็มที่แล้วก็ปีห่น้าให้เริ่มใช่ไหม
ใช ใช่ เราสองคนก็เตรียมตัวเรียบร้อยอย่างที่ได้เคยพูดออกไปบอกว่าเราก็ฝากไข่อะไรเตรียมตัวเก็บไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ แล้วก็
ใช่ถึงเวลาก็ ปึ๊บ ปึ๊บ
แต่จะตรงตามฤกษ์หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวดูอีกที
อ๋อ
ไม่เลย
ไม่เลยไม่ <laughs> ตอนนี้ก็เลี้ยงลูกสี่ขาอยู่
เลี้ยงแฮร์รี่ก็เหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย
เออก็เหนื่อยอยู่ฮะ ใช่นั่นแหละก็อย่างที่บอกไปเราขอทำงานอีกหน่อยขอเที่ยวอีกหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คือแสดงว่าทุกอย่างจะเป็นตามฤกษ์
ตามฤกษ์ครับตามฤกษ์
คิดว่าคิดว่าก็อยากจะให้เป็นไปตามนั้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีนึงดูทุกอย่างอีกทีนึงค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับคิมก็คือตอนนี้ก็คือแบบเที่ยวแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมารับงานมากขึ้นไหม
จริงๆก็รับอยู่นะคะแต่งานมันไปอยู่ที่ต่างประเทศ
อืม
<laughs> มากเลย
อ๋อเหรอ
ไม่รู้แบบว่าทำไมเดินทางเยอะเยอะ
เออ
แต่จริงๆก็รับงานในไทยด้วยนะคะ
<laughs>
ก็ถือว่า
<laughs> ก็เนี่ยปี
ได้ไปได้เที่ยวไปในตัวบ้างทำงานไปด้วยต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไง
ใช่
ก็บ้างบางครั้งค่ะบางทีก็ไปแค่แบบไป3
ก็
วันอะไรอย่างงี้กลับมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะใช่แต่ว่าก็
เหนื่อยเลย
happy ดีค่ะก็ปีหน้าก็ตั้งใจจะเที่ยวด้วยแล้วก็ทำงานด้วยค่ะทั้งปีเลย แล้วก็เดี๋ยวอีกปีหนึ่งว่ากัน ว่าจะยังไง
อืม
แล้วส่วนตัวหมากล่ะครับก็คือตอนนี้ก็ละครกลับมารับเหมือนเดิม
ละครยังรับอยู่ครับยังรับอยู่นะครับถ้ามีนะฮะ <laughs> นะครับก็ตอนนี้ก็มีหนังใช่ที่ถ่ายเสร็จไปแล้วแล้วก็ นั่นแหละได้มีอะไรอัปเดตปีหน้า ใช่
แล้วปี มันอีกแค่ไม่กี่เดือนเนาะมันก็จะมี plan ไปปีใหม่อะไรเงี้ยเราวางแผนไว้ยังครับสำหรับปีนี้
อ่า
เราวางแผนว่าจะไปคริสต์มาสเนาะช่วงคริสต์มาสก็อาจจะไปต่างประเทศค่ะแต่ปีเอ้ยเดือนหน้าไม่เดินทางละ
เดี๋ยวนะทำงานทำงาน
ทำไมอะทำไมอะ
<laughs> เดือนหน้าพัก
ทำงาน
ขออยู่ไทยเหรอ
ค่ะ อยู่ไทยเดือนหนึ่ง
อยู่ ไทย ทำงานทำงาน
<laughs> ค่ะ
make money make money เพื่อจะได้คนไปเที่ยว
ค่ะ
balance balance ครับ
ค่ะก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเลยค่ะไม่เคย อย่างที่พี่หมากบอกก็คือออกกำลังกายกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่ไม่เคยที่จะจับมือกัน
เออ
วิ่ง4 กิโล ยาวขนาดนี้มาก่อนค่ะ
เออใช่
ก็เอาจริงๆนะพอจบอ่ะคือรู้สึกฟินมากเลยอะค่ะเพราะเราไม่หยุดเดินเลยอ่ะเราคือวิ่งแล้วก็มีความสุขมากไปกว่านั้นคือเห็นทุกคนที่วิ่งไปด้วยกันนะมีความสุขทุกคนที่เดินวิ่งผ่านแล้วก็แบบสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งบอกว่าวิ่งไปกี่กิโล12ยิ้มอยู่เลยแล้วก็โอเคไปต่อ
เออ ใช่ เออให้กำลังใจกันเนาะ
<laughs> เราแค่4 กิโลเรายังแบบ เหนื่อยแต่ว่าพอเห็นทุกคนทำได้เราก็แบบต้องสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนพอถึงเส้นชัยก็รู้สึกว่าสดชื่น
ฟินมากค่ะ
อืม
อืม
เห็นว่างานครั้งนี้แบบว่าได้รับกระแสตอบรับดีจะมีการแบบไปจัดหลายๆที่ด้วยใช่ไหม
นี่
ก็เราก็จัด ครั้งต่อไปอาจจะเป็นที่เกาหลีที่ญี่ปุ่นที่สิงคโปร์ที่ไต้หวัน
ซึ่งจะเอาเราไปด้วยไหมครับ
โอ้
กำลังจะชงให้เลยกำลังจะชงให้เลย
ยินดีมากเลย
อ๋อ
ไปด้วยค่ะ
นะก็จะเอาเนี่ยเอาภาพในงานของเราเนี่ยไปเป็น prototype
อ่า
นะครับก็มีอยู่2งานก็คืองานวิ่งจับมือและอีกงานก็คือ Blind Date เพราะเดี๋ยวนี้สิงคโปร์พอผมบอกว่า Blind Date เนี่ยนะเขาตอบรับทันทีเลยเพราะคนสิงคโปร์เขาไม่มีเวลามาหาคู่นะ เราต้องจัดกิจกรรมให้เขามีคู่
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
สิงคโปร์นี่ชอบมากก็เป็น moment ที่ดีๆ
<laughs> ใช่ใช่
เป็น moment ที่ดีๆ
ครับ
ครับหมากกับคิมรู้ไหมครับว่างานนี้เขามีการจดทะเบียนสมรสด้วยสำหรับคนที่จับมือเพราะว่ามันเป็นครั้งแรก
ต้องอะไรนะฮะ
จดทะเบียน
อ๋อ Guinness Book อ๋อเมื่อ5
อ๋ อ
ปีที่แล้วที่ดรบอกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็คือนั่นแหละ ผมว่าเป็นสิ่งที่แบรนด์ Dentiste ตั้งใจแล้วก็อยากให้สื่อถึง คู่และกิจกรรมดีๆออกมา มี moment ดีๆ อย่างที่ดรพูดนั่นแหละครับครับ
ใช่ค่ะรู้สึกภูมิใจค่ะ
อืม
ให้คิมเชิญชวนหน่อยเผื่อจะได้มีการแบบนี้อย่างนี้ไปเรื่อยๆสำหรับกิจกรรมที่นี่
ก็อยากเชิญชวนให้มาร่วมสนุกได้มา สานสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ของเราด้วย แล้วก็เพื่อนๆใครที่ไม่มีคู่ก็มาได้นะคะแล้วก็หวังว่าจะมีกิจกรรมแบบนี้ดีๆแบบนี้อีกหลายๆครั้งค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ